สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ พบกับช่อง taladnatvintage นะครับ ที่จะมารีวิวเครื่องใช้ของใช้โบราณนะครับแต่จะเน้นไปทางเครื่องเสียงและวิทยุเป็นหลักนะครับ สำหรับวันนี้ ผมจะมี โทรศัพท์นะครับอันนี้เป็นโทรศัพท์รุ่นโบราณนะครับ มาให้ดูนะครับยี่ห้อก็คือ Dancall นะครับ Dancall อันนี้สมัยก่อนเขาเรียกว่าโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับ อาจจะมีบางคนเคยเห็นนะครับแต่บางคนก็ไม่เคยเห็นนะครับ รุ่นนี้จะได้รับความนิยมนะครับค่อนข้างสูงนะครับ สมัยก่อนและในปัจจุบันก็เหมือนกันนะครับสำหรับนักสะสมนะครับ รุ่นก็คือให้ดูก่อนนะครับ รุ่น 7060 นะครับ ชื่อรุ่นก็คือ DC 7060 นะครับ ปีที่เปิดใช้งานนะครับหรือว่าจดทะเบียนไม่แน่ใจนะครับ วันที่ 9 เดือน 1 นะครับปี 2531 นะครับ2531 นะครับ ตามข้อมูลนะครับตัวนี้ นะครับ รุ่นนี้จะเป็น ยุค 1G นะครับเริ่มใช้งานพ.ศ. 2529 นะครับหมายถึงว่า เป็นยุคที่โทรศัพท์เคลื่อนที่เข้ามาเริ่มใช้บริการในประเทศไทยแล้วกันนะครับให้บริการนะครับ ย่านความถี่ก็คือ 470 Mhz นะครับตัวนี้ นะครับ เวลาใช้งานเราก็ต้องหิ้วไปนะครับไปตามสถานที่ต่างๆนะครับ ตัวนี้มันจะมีไอ้นี่ด้วยนะครับก็คือ อันนี้เรียกว่า power supply นะครับก็ อันนี้สำหรับ เราใช้งานนะครับไว้ชาร์จได้แล้วก็ ใช้งานกรณีแบบเราอยู่ที่บ้านที่ไรเนี่ยนะครับมันก็จะเสียบอย่างนี้นะครับเสียบเข้าไปนะครับ Dancall นะครับตัวนี้ มันเป็น switching นะครับ 13.8 โวลต์ DC 10 แอมป์นะครับตัวนี้ สังเกตรุ่นนี้นะครับสมัยก่อนนี่ถ้าใช้ หม้อแปลงนะครับเป็นภาคจ่ายไฟนะครับหม้อแปลงลูกใหญ่ๆนะครับแล้วก็ ต่อเพื่อจ่ายไฟให้กับเครื่องนี้ไฟไม่พอนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้จะค่อนข้างที่กินไฟนะครับ แต่ว่าใช้ตัวนี้ของเขาเลยนะครับก็ใช้ไฟได้นะครับ มาดูรอบๆกันก่อนนะครับสำหรับอันนี้เป็น handset นะครับตัวนี้นะครับเวลาโทรก็ กดอะไรพวกนี้นะครับเปิด อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือ handset เวลาเราคุยนะครับเราก็ต้องยกขึ้นมา คุยแบบนี้นะครับ มีสายต่อจากตัวเครื่องอีกทีแบบนี้เลยนะครับ สำหรับตัวนี้มันจะมีแบตเตอรี่ในตัวเลยนะครับก็พูดง่ายคือแบตเตอรี่ใหญ่มากนะครับก็คือ เครื่องครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ครึ่งหนึ่งนะครับ มาดูด้านข้างกันนะครับด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีช่อง ต่อเสาอากาศนะครับ มาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ Dancall นะครับ อันนี้ มีระบายความร้อนมีอะไรด้วยนะครับอันนี้ดูรอบๆนะครับ เวลาใช้งานนี่เท่มากนะครับ เครื่องนี้ นักสะสมชอบนะครับเพราะว่า รูปทรงสวยนะครับสวยสะดุดตา ขนาดไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ ก็ยังดูดีเลยนะครับตอนนี้ เท่ดีมากเลยนะครับ สำหรับสมัยก่อนนี่ คนหิ้วโทรศัพท์เครื่องแบบนี้นะครับ คือคนรวยนะครับ ไม่ได้รวยธรรมดานะครับรวยมากนะครับ เพราะว่าราคาเครื่องตอนที่ สมัยที่เขานิยมใช้งานกัน เครื่องละ 150,000 บาทนะครับสมัยเมื่อ30 ปีที่แล้วลองนึกดูนะครับ 150,000 บาทสมัยนั้นเนี่ยมันจะแพงขนาดไหนนะครับ เผลอๆถ้าตีเป็นเงินไทยสมัยปัจจุบันซื้อ รถ คันเล็กๆได้นะครับ <laughs> รถยนต์นะครับ ตอนนี้เครื่องนี้ผมก็ได้มานะครับตอนนี้ อย่างน้อยผมก็ได้สัมผัสนะครับโทรศัพท์ ราคา 150,000 สมัยก่อนนะครับไม่รู้จะดีใจหรือเปล่านะครับตอนนี้เพราะว่า มันใช้งานไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าย่านความถี่มันไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ ก็วันนี้ไม่ได้รีวิวการใช้งานนะครับแต่ว่าก็จะมาแนะนำให้ดูนะครับว่า มันมีโทรศัพท์ที่น่าสนใจประมาณนี้นะครับ เพราะบางคนไม่รู้อาจจะ คิดไปว่าเป็น วิทยุทหารก็ได้อะไรเงี้ยนะครับแต่มันดูดีมากจริงนะครับ หลายๆคนนะครับเขาเอาไปสะสมเลยนะครับตอนนี้ สำหรับการใช้งานรุ่นนี้สมัยก่อนนะครับ มันจะต้องเสียค่าบริการค่อนข้างแพงนะครับ ในยุคนั้นเนี่ย สมมติว่าโทรเข้ารับสายนะครับ มันจะเสียเงินทั้งโทรเข้าแล้วก็รับสายต้องเสียเงินทั้งสองฝั่งเลยนะครับ หมายถึงว่าถ้าในพื้นที่เดียวกันเนี่ยนะครับเขาคิดเป็น นาทีละ3 บาทนะครับแต่ว่าถ้า ต่างพื้นที่นะครับก็คิดเป็นทางไกลเลยนะครับเขาจะมีเรททางไกลอยู่ก็คือ อิงตาม ขององค์การโทรศัพท์นะครับสมัยนั้นนะครับก็ค่อนข้างแพงนะครับ แล้วเครือข่ายเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเยอะนะครับสมมติว่า เจ้าของเครื่องนะครับไปทำงานต่างที่นะครับไปแถวอยุธยาไปอะไรพวกนี้นะครับ คือสัญญาณเข้ามากรุงเทพมันอาจจะไม่ได้เขาก็เลยใช้วิธีตั้งเสานะครับตั้งเสาคล้ายๆเสาวอปัจจุบันเนี่ยครับ คือต้องตั้งเสากันประมาณนั้นเลยนะครับถึงจะรับส่งได้ไกลเพราะว่าที่ผมเห็นนะแถววังน้อยแถวสมัยนั้นนะครับ เขาโทรเข้ากรุงเทพเนี่ยนะครับก็ต้องใช้เสาสูงนะครับ คือ สถานี รับส่งอ่ะมันจะน้อยฉะนั้น มันก็ต้อง ติดเสานะครับเสาข้างนอกนะครับมันจะรับได้ดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้มันก็ใช้งานได้ในรถก็ได้นะครับแต่จริงๆอ่ะในรถ เขาจะต้องมีตัวจ่ายไฟอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ติด อยู่ในรถนี่ต้องติดไอ้นี่นะครับติดเสาอากาศนะครับเพราะว่าถ้าไม่งั้นมันรับไม่ได้ ก็พูดง่ายๆคือ มันใช้ได้ทั้งในบ้านทั้งข้างนอกแล้วก็ในรถยนต์นะครับแต่ว่าก็คือแตกต่างกันที่ว่าใช้ พวกเสาอากาศนะครับเพื่อให้มันรับได้ดีนะครับ ครับก็ผมก็มารีวิวแล้วก็ เล่า เกร็ดประวัติของเครื่องรุ่นนี้ ให้ดูนะครับ ก็ ย้ำอีกทีฮะ ตัวนี้ ทดลองใช้งานไม่ได้นะครับเพราะว่า มันเป็นย่านความถี่เก่านะครับเขาคงเลิกใช้แล้วมั้งครับย่านความถี่ 470 นะครับเพราะตอนนี้ก็สามารถใช้แต่ เอามาตั้งโชว์ประดับบ้านอย่างเดียวนะครับแต่ก็ดูดีสุดๆนะครับจริงๆมันมีหลายยี่ห้อนะครับ ที่ผมชอบอยู่มี2ยี่ห้อนะครับมีของ Benefon อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ แต่ Benefon รูปทรงจะไม่ได้สวยเท่านี้แต่ ตัว handset ตัวนี้มันจะบางกว่านะครับของ Benefon ที่ผมเคย ได้ใช้สมัยก่อนนะครับ ก็จริงๆก็ผมเคยมีโอกาสได้ใช้นะครับสมัยก่อน นะครับ ครับ วันนี้ ก็ผมก็ขอจบการรีวิวเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า มันทดลองใช้งานไม่ได้นะครับก็ให้ดูกันสำหรับคนที่ยัง ไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยเห็นนะครับ ก็จะได้รู้กันเลยนะครับยี่ห้อ Dancall นะครับ Dancall ครับ อันนี้ของยุโรปนะครับตัวนี้ ครับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็มีของน่าสนใจมารีวิวให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้ขอขอบคุณนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ